สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอู๋นำไชเด้อครับมื้อนี้สิพามาตามเลขพ่อหลองเด้อครับ มากับพ่อเก่ามาเชียร์แม่นำเชียร์ครับ เดินทางมาอำเภอเพ็ญครับ ตามต่อเลขพ่อหลองเด้อครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อู๋นำไชในเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้อู๋นำไชเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผมนี่อากาศ ประมาณบ่ายสองครับผมสิไปตามเลขแล้วครับ ไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับผม กับเลขพ่อหลองครับผม ครับ
ก็มาเชียร์สวัสดีพ่อครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
อู๋นำไชสวัสดีครับผม
ครับผม
อัน พ่อมื้อนี้ได้ไปเรียนรถบ่นี่
ไม่ได้ไปครับ
ครับ พอดีกับลูกหลานกับมาหากับ แม่อยู่เกาหลีเพิ่น
ครับส่งเงิน
ส่งเงินมาให้เอามาให้พ่อหลองแล้วเด้อครับ
ครับ
ผมขอบคุณแม่อยู่เกาหลีแม่
ครับ
ครับ ผมก็ให้อยู่ดีไม่แห้งครับผม
ครับ
อันให้โชคได้ลาภนำพ่อหลองครับ ผมมื้อนี้กลับมาโค้งสุดท้ายที่พ่อ
ครับ
เน้นย้ำครับ
หนึ่งมีนาคมครับผม
ครับมาเน้นย้ำอัน ตัวมักตัวซื้อไว้ตัวใดพอ
ครับ
เลขบ่
ครับ
แม่น
เลขที่จดไว้มันก็เดี๋ยวๆบ่มันเป็น
บินบ่
บิดมันลงถิ่มเสียไว้นะ
โอ้พอย่อบินไปเสียเด้อ
ครับ
อันนี้เลขซื้อไว้ อันนี้สมมุติเก่งเลข
แม่นครับ
อืม
ครับมื้อนี้พอมื้อนี้พอพักผ่อนครับผมบ่ได้ไป
ครับบ่บ่ได้ไปมื้อนี้บ่ไป
ครับ
เสาร์อาทิตย์คนบ่ค่อยหลายติพอคือจั่งใด
มันมันผิดมันคนก็บ่ใครนั่นคน
อืม
นกมัน
ครับ
ก็เลยบ่
บ่ต้องไปก็ได้แต่พอมันเมื่อย
จันทร์ฮอดศุกร์วันทำงานเนาะครับ
เนี่ยเลขที่ไว้นะ
ใช้บ่เลขซื้อไว้
เนี่ยที่เลขชุดนี่เฮาที่ที่เลขชุดเดียวเนี่ยเบิ่งตัวอย่าง
ครับโอ้ตำราพอ
ครับ
เก่งเลขไว้
นี่เลขเลขชุดเหนียวหนึ่งวันหนึ่งหนึ่งเนี่ยมันเนี่ยติดแปดศูนย์กับหนึ่งเจ็ดตัวเนี่ย
ครับ
โอ้ อยู่ในสุดนี้เลย
นี่เลขมันนั่นเศร้าหาคู่เฮาซื้อมันเป็นเศร้าหาคู่
ครับ
ท่านยายอยู่เพื่อนเราซื้อนั่นแหละแล้วโลกขึ้นแล้วหกร้อย
ครับ
เอางวดนี้นะพ่อ
วันนี้ตัวนี้เออสีแดงๆ
สีแดงเนี่ยบ่ เศร้าหาคู่นี่
มันเป็นเศร้าหาคู่ซื้อ
ครับ เห็นหงมาเนาะพี่น้องเศร้าห้าคู่
ครับ
อืม
แต่ว่าที่ขีดนี่คือเอาคือตัดออก
อันชื่อแปดท้ายตัวนี้น่ะเขาเรียกว่ามักเลขแปดเลขชื่อแปดท้าย
เอาพี่น้อง
นี่แล้วเลขชื่อเนี่ยซุ่มนี่ขีดไว้ดีแล้ว
แปดท้าย เอาศูนย์แปดหนึ่งแปด
ครับ
สามแปด
ครับ
สี่แปดเก้าห้าแปดนั่นแหละเอาเลขแปดท้ายเลขคู่ได้น้องงวดเนี่ย
สี่แปดห้าแปด
ครับ
แปดท้ายคู่ท้ายแต่ว่าที่ขีดไว้นี่ซื้อกันบ่พอ
ครับนี่แหละช่วงขีดไว้เนี่ย
เอา ที่ขีดไว้อีกที่เหลือก็มี สี่อ่าสามเจ็ดสี่เจ็ด
ครับ
ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าแล้วก็สี่หนึ่งนี่เด้อครับผม
เลขพ่อรอง
เดี๋ยวแมนเดี๋ยวเก่ามาแชร์กับอูน้ำแช่ชิลอกให้เบิ่งอีกทีหนึ่งพี่น้อง
ครับ
ครับ นี่แหละครับผม เลขพ่อหลอง
ครับ
เป็นเลขยี่สิบห้าคูเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เป็นเลขตั้งที่พอตั้งรักไว้เด้อครับ พี่น้องแล้วก็จับคู่ประกบ
ครับ
ยิบหาซื้อเอายิบหาคู
หลายอยู่เนาะครับ
เมียนแต่ว่าเพิ่นกะตัด เพิ่นจะซื้อเลขที่เป็นแปดท้ายครับผม
ครับ
ติดเลขแปดเป็นหลักหน่วย นี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวสีหลอกให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งอีกทีหนึ่ง
ครับ
เลขแปดมันสิติดเลขบนนี่น่ะ
บนเนาะพ่อเนาะ
ตามขั้นออกมามันสิติดบนด้วยนี่เรียกกันนี่นี่นี่ซุ่มสีซื้อซุ่มซื้อไว้นี่
ครับ อืม ติดบนครับผม นี่แหละครับผม เดี๋ยว คือตัวที่พอซื้อไว้ครับผม เอาพอ
เฮาเฮาตั้งเลขไว้เลขเจ็ดแปดเก้ามันสิออกแล้วเนี่ยเลขสามตัวเนี่ย
ครับเจ็ดแปดเก้าครับ
เจ็ดแปดเก้าต้องมีให้เห็น
ครับ
เออเจ็ดแปดเก้าแล้วสองหกนี่
ครับ
เลขมันสิออกแล้วเฮาแล้วตัวนี้
โอ้ที่ตั้งรักไว้ให้
ครับแล้วตัวนี้ซื้อใส่
เอาตัวรางสื่อใส่ทั้งเทิง
ครับซื้อใส่มันสิเป็นแบบนี้แหละ
ครับศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าสื่อใส่ครับผมก็ได้ยี่สิบห้าคูนี่แหละครับผม เอาถามข่าวข่าวอาการพอกันบัด
ครับ
ครับ
เฮ็ดนี่เด้อพออันออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย ครับ
ครับครับ
อย่าลืมเฮ็ดเด้ออันแล้วก็แม่แม่น FC เพิ่นว่าปั่นนั่น
จักรยาน
บ่แม่นลำโอ้
หรือ
อย่าว่าว่าปั่นเด้อบ่ทันได้จบ
ครับ ครับ
ปั่นนั่นปั่นใบหัวเสียแหม
ครับ
ปั่นใบหัวเสียกินอันผสม ผสมน้ำผึ้งใส่น้ำนำผสมน้ำผึ้ง
ครับ
โอ้
น้ำใบหัวเสีย
สมุนไพรเนาะครับ
แม่น
เขาเอาอิหยังอัน เขาปั่นไม้กินอิหยังดีอยู่ว่านั่นก็ได้ซ่อมมึงอิหยังบุอัน
ครับ เพิ่นก็ปั่นมาให้ติครับ
นี่แหละ
ครับ
ซุมผมมาขอเลขนี่แหล้ววะ
อ๋อ
ซุมผมเอาเลขนำแหละ
เพิ่นก็ได้อันนี้ไปติพ่อ
ครับ
มักสุดตัวใดพ่อมักสุดๆนี่
งวดนี้มันมักเลขติดเก้ากับติดเจ็ดเนี่ยติดเก้า
ติดเก้านำ
ครับ
ครับเจ็ดแปดเก้าเลขสิออกก็แล้ว
เจ็ดแปดเก้าครับ
นี่
เจ็ดแปดเก้าต้องมีให้เห็น
ครับ เจ็ดแปดเก้าเลขนี่เขาตั้งทั้งเรื่องนี่ไว้เก่าทั้งนี้ซื้อใส่เจ้างอติดศูนย์แปดหนึ่งแปดนั่นน่ะ
อีครับ
อืม ครับผมเจ็ดแปดเก้าต้องมีให้เห็น เดี๋ยวก็มาเชียร์สิลงให้เด้อครับพี่น้อง
ครับ
งวดนี้พอร้องกะทำเต็มที่ครับเพื่อเพื่อพี่น้อง FC ครับเพื่อได้โชคได้ลาภ
โค้งสุดท้ายเนาะครับ
แม่นบ่ครับผมขอบคุณหลายๆครับครับ มาหาพอหลอง
ครับ
บอสำเนียงครับผม แม่วาลี่ครับ
ปู
ปูความ
ครับ
มีแนวทางเด็ดแนวทางดังกะ
จานแตก
ครับ อาจารย์แตกเออ
ครับ
ลืม
หลายคนครับ
เอาครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขน้ำกันพี่น้องเนาะครับผม
ครับ
เดี๋ยวขอเขียนกัน
ครับ
แปดทั้งวันเนี่ย
อัน
เลขพ่อรองครับผม
นี่
นี่
เขียนเรียบร้อย
ครับผม
ที่เลขเข้าเขาเขาเลขแปดนะ
ครับ
ชื่อติดเก่าก็ติดแปดเนี่ยพ่อ
ครับ
ครับ
ครับ ติดเก่าติดแปดเด้อครับผม มีในใจว่าว่าเด็ดเด็ดๆนี่ นี่แหละครับ
จังว่าซื้อเลขแปดแล้วซื้อหนึ่งแปดสามแปดสี่แปดนี่นะ
ครับ
ซื้อแปดไทยอยู่บ่
แปดท้าย
แปดไทยครับ
เอา
เป็นหลักหน่วย
เลข เลขชุดนี้มันออกไปจะนึงแล้วมันติดแต่
หนาวละ
ครับ
ออกไปห้าศูนย์กับอันห้าแปดเนี่ยมันบ่ออกห้าแปดเลขชุดเนี่ย
อ๋อครับผม
มันออกห้าแปดนั่น
เป็นเลขที่ว่าติดเจ็ดแปดเก้าเนี่ยพ่อ
ครับ
ครับ ติดเจ็ดแปดเก้าต้องมาได้อครับพี่น้องเจ็ดแปดเก้าวันนี้พ่อกับมักเลขที่ติดแปดติดเก้านะครับผมที่เป็นเลขไทยอยู่นี่ก็มีหนึ่งแปดสามแปดสี่แปดศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าแล้วก็
ครับ ครับ แปดกับเก้านี่
สี่เก้าห้าเก้า
ครับ แปดเก้านี่มาเยอะนะครับ
ครับแปดกับเก้าต้องมี
ครับ
ตัวมันสิติดว่ามันหนึ่งกับสองเนี่ยเนี่ยหนึ่งกับสองเนี่ยแต่ว่าที่ไว้ต่ำๆเลย
หนึ่งกับสอง ครับ
ครับ
สองคันเลขสองมามันสิติดสองแปดแล้วนี่คิดว่า
ครับ
อืม ระวังหนึ่งกับสอง
หนึ่งกับสอง
ตัวประกบ
ครับ
นี่เห็นที่พอซื้อไว้เด้อครับผมก็มาเชื่อหลอกมาให้แล้ว เอาพิจารณาเบิงเป็นแนวทางเบิงครับ
แนวทางเนาะครับ โค้งสุดท้ายพ่อรองครับ
ครับ
ครับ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 
หนึ่งมีนาคม
เน้นแปดกับเก้า
ครับ
เน้นแปดกับเก้าครับพี่น้องเนาะ
ครับ
เลขมันงวดนี้มันมันวิ่งสี่กับแปด
ครับ
วิ่งสี่กับแปดขั้นแปดมามันซื้อลงมาใส่นี่เลยถ้ามันออกน้ำกันได้สัวศูนย์แปดหนึ่งแปดไว้เลยนี่
ครับ
ครับผม
หนึ่งแปดตัวนี้นี่กับสามแปดตัวนี้
มักนำบ่แม่
มักอยู่จ้ะ
มักครับ
ครับ
จ้ะ
เพิ่นก็ซื้อแล้วอันงวดลงหนึ่งเพิ่นก็ซื้อแล้ว
ครับ
แล้วบ่ยากเราซื้อมันหกร้อยเด้อ
ครับ
ซื้อเป็นล็อกได้บนล่างอยู่
อืมอืมวันหนึ่งเราก็ถือชุดแปดศูนย์นี่ก็หนึ่งเจ็ดตัวนี้
ครับผม ในนี่บนล่างเนาะ
ครับ
จ้ะ
ครับ หรือว่าพี่น้องจะเบิ่งสูตรเต็มนี่เด้อครับผมเดี๋ยวสูตรเต็มก็คือปากกาแดงเลยนะครับผม
ได้แดงพวกหนึ่ง
บ่พลาดที่ยังว่า
เดี๋ยวเก่ามาเชื่อจะทายไกลๆกัน
ครับ
อืม
สุดเต็มนี่เด้อครับผมสุดเต็ม นี่แหละครับผมสุดเต็มงวดนี้แต่ว่าที่เพิ่นเอาปากกาติ๊กไว้ก็มาเชื่อก็เลยหลอกลงมานี่ครับผมอืมครับ
นี่ครับ แนวทางนะครับ
พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง
ครับ
เลขพ่อหลองโค้งสุดท้ายครับ
ครับ
ท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC ถูกหวยและเงินไปน้กัน
ครับผม
ครับพ่อครับอวยพรให้พี่น้อง FC นะครับผม
ครับให้ให้โชคดีให้โชค
ครับ
เออโชค
ครับ
ให้ถึงรางวัลที่หนึ่งได้แล้ว
ดีให้ร่ำให้รวย
พ่อก็ให้
ครับ
ด้วย
หายไวๆเด้อให้
ครับ
มาเป็นปกติสุขภาพ
อืม
ให้ร่ำให้รวยนำสุขุ
แข็งแรงอายุมั่นขวัญ
ครับ
สุขคน
ยืนเด้อพ่อกับแม่คือกัน
นี่แม่ครับ
จ้า
ครับสำหรับคลิปนี้
ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยล่ะเอ้ยผู้คนเด้อ
ครับ
ครับ
ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
อืม